อ่ามันลวดโอ้โหลวด นะครับไปแล้ว เอาสายละมา เฮ้ย โดนแล้วครับนะยังคงต่อเนื่องนะครับ แล้ว มุด โอเคนะครับนะซึ่งขึ้นมาครับจะเป็นเกต นะครับ อืม ไป ไปแล้วดำ โดนนะครับ โดนนะครับโดนนะครับนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพาเย้อช่องตกปลาที่พาทุกท่านไปตกปลาพร้อมกับการร้องเพลงสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านกันตัวครับวันนี้ปลากันเฮือมาดูหายคิดถึงกันแล้วครับวันนี้ไว้มาเปอะเปอะเปอะเนอร์นะซึ่งตามคำบอกเล่านะครับอันนี้เป็นหมายลับนะครับเปิ้ลบอกว่าถ้าน้ำลดต้องมาเปอะนะครับเพราะว่าปลานี่จะเข้ามากเลยนะครับสารนาคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ไอ้ไว้ตัวเนอร์วันนี้อีปอไม่ได้มานะเพราะว่าหมายนี้มันนั่งได้คนเดียว ฮ้อนขนาดเลยนะครับ เอ้าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ไอ้ไว้ตกเป็นอย่างพ้อง แล้ววันนี้ไอ้ไว้ใจหันอย่างวันนี้แต่ที่นั่นแน่เอ้ยเสียงแงบไปไปลุยกันดีกว่าครับผม วัสดุอุปกรณ์วันนี้ครับวันนี้ไอ้ไว้ตกเป็นสปิ๋วเปอะสปิ๋วเปอะนี่นะครับดูบรรยากาศใหม่กันครับผมนะครับ ทางหน้าเขานี่มีกระฝูงผักบุ้งเลยนะครับโอ้หมายค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับผม นี่ อาหารที่ตึงมาเคยลืมเปิดเลยนั่นก็คือสูตรอาหาร เอ บี Fishing ครับปราบทุกที่แฮวทุกอย่างต้อง เอ บี Fishing ครับช่วงนี้เอาวาวหนึ่งมาไม่ได้นะ อีป้อมันขังเลยช่วงนี้เดี๋ยวเอาของไอ้เอกมาใจก่อนนะครับแน่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ไอ้ไว้จะได้หันปลากี่ตัวจะได้หันปลาใหญ่ได้หันปลานิ้วได้สโต๊กได้สตึดเราไปดูทุ่นพร้อมกันดีกว่าครับไป นี่ครับใส่อาหารนะครับหนึ่งขอ นะครับ อ่ะ ลองลงก่อนนะครับ ทดสอบก่อนนะครับว่าวันนี้ อาการแจ้งจะมีก่อนะครับ อ่า ซึ่งอาการทุ่นวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะนะอ่าเดี๋ยวว่าจะพาไปดูนะครับ ปลาเข้าแม็กนะครับนะนะ เอา ดูกันนะครับ อากาศวันนี้ดูครับ ปลาค่อนข้างที่จะเข้ามากเลยแต่อุปสรรคของวันนี้เนี่ยก็คือ ใบไม้ที่ร่วงหล่นตามฤดูกาลนะครับ อ้าว เคลียร์ใบไม้ก่อนเนาะ นะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหดูครับ ดูนะครับไอ้ไว้กับหัวมันเป็นป่าน้อยกันเนาะ นะครับ อ่าแต่อากาศนี้ที่หันครับเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับนั่นแหละดูอากาศให้ก้อนดูอากาศให้ก้อน แป๊บหน่อยอ่ะ น่าจะได้หันชัดดูนะครับ อากาศนี่คือสุดยอดเลยนะครับ อันนี้คือโรงอาหารไม้แรกเลยนะครับ เอา ไปแล้วโอ้โห เอาใส่ละมา เอา แฮวโอ้ <laughs> หลุดไปแล้วนะครับย้อนสายเอา มาดูการซับครับอือโอ้โหโอ้โห มันจะเป็นตัวใหญ่ไม่ได้ง่ายครับนั่นแหละ ดูอาการซับนะครับเราต้องคอยแปลงสายให้ตึงตลอดเวลานะครับ อ่า อย่างที่ในหันนะครับตอนนี้ อากาศค่อนข้างดีดูดูโอ้โหสับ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  นะครับ สับได้ยังไง นะ โอ้สับขนาด ยังสับ ตั้งน้อยสับสับแล้วจะสวนแล้วเด้อ ดูซ้ำอย่างไกลนะครับกุ๊ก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  นะครับ เอ้ยยังมาลวดโอ้โหลวด มาลวดโอ้โหลวด โดนแล้วครับเนี่ย โดนแล้วครับผม แม่ โอ้โหตัวแรก ต้องใส่ก่อนนะครับมันกินแต่แป๊ก เรียบร้อยครับผม นี่ตัวแรกนะครับผมนะนะตัวแรกตัวแรกถือว่าใช้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเอาเป็นปลามานก่อนเนอะเงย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 ครับผมตัวแรกถือว่าเป็นปลาหมานอ่าใส่กระชังไปก่อนนะครับ วันนี้ได้ดูปลารวมแน่นอนโอเคไว้ลงมาที่สองต่อ นะครับ ก็จะไปนะนะไปดูอากาศทุ่น เรื่อยๆนะครับอย่างวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะที่ว่าจะหันชาติอยู่นะครับนะครับเอาไปแวบดูครับนี่ครับอ่ะโอเคนะครับ หรือจะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ นี่ครับ สวยงามนะครับคือค่อนข้างจะมีอากาศตลอดเนาะ เอาเอา ใบไม้กับไปเติกอากาศนี่คือ ตามคำบอกเล่านะครับเพื่อนบอกว่าค่อนข้าง ถ้าอยู่ฝั่งอาหารม่งเรื่อยๆนะครับจะเจอป่าใหญ่ นะครับตอนนี้ก็อย่างที่หันนะครับที่นานาได้หันทุ่นนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะนะ อ่า ดูครับดูดูดูซับแล้วซับแล้วยังไงต่อ ค้างแล้ว ไฮเซฟก็ นะครับซึ่งเต็มปากนะครับแฮเซฟ เฮ้ โดนผมแล้วครับนะเฮ้ โดนผมแล้วครับนะโดนผมแล้วครับรอบนี้วิ่งไกลครับ รอบนี้มีไซส์นะครับ รอบนี้มีไซส์นะครับนะ รอบนี้มีไซส์นะครับนะครับอืม สวยงาม อ่าตัวที่สองไซส์เริ่มใช้ได้นะครับ ต่อไปครับมาลุ้นตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ มากันต่อครับนะครับหวังว่า ต่อไปนี่ น่าจะใหญ่อยู่ ต้องมาดูสักไปแล้วแล้วโอ้โหเตะครับนะฮะ นะครับ หืมลงไม้ต่อไม้นะครับหมายนี้ม่วนมากเลยนะครับ คือถ้าน้ำแห้งนะครับเอ่อถ้าน้าอยากมานี่คือหมายแถวบ้านเท่ากันแน่จะได้นะครับเนาะน้ำแห้งคือมันมากเลยนะครับ ดูครับซับครับแล้วแล้วแฮเซฟก็ โอ้ ไป โอ้ยโอ้ยบัดโดนนะครับผมนี่ครับไม้ตะกี้ถือว่ารูทมาเป็นอย่างนะครับนะครับต่อไปมาดูไม้ต่อไปดีกว่านะครับค่อนข้างอาการปลากินวันนี้เนี่ยเอ่อมันจะนะครับลันแบบนี้นะครับต้องรอดูนะครับผม นะเดี๋ยวไว้ปลาไปดูทุกช็อตกันเลยดีกว่านะครับ อ่าดูนะครับ ปลาสองตัว แล้ววันนี้จะมีเพิ่มก่อนนะครับแต่อาการวันนี้แน่ๆได้ดูจุใจแน่นอนนะครับเอาจนอิ่มนะครับวันนี้ อาการทุ่นต่อเนื่องไปเลยครับนั่นนะ ขอที่ไว้เลือกใจวันนี้ก็คือจะเป็นขอไหลเงี่ยงเนาะนะซึ่งจะไวต่อป่าหน่อยนะครับนั่นนะ อ่ะดูอาการทุ่นนะครับ มีจิบมีกลิ่นนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ โอเคมันจะกลิ่นถอนหน่อยนะครับนะนะ ต้องคอยเสิร์ฟสายให้ตลอดนะครับ ดูครับถอนนะครับ จะบอกให้มุดตะไดนะครับอย่างที่สองไม้แรกอย่างที่แน่ๆได้หันนะครับเนาะ ค่อนข้างจะถอนเนาะ เราจะไม่รอจังหวะมันมุดดีกว่านะครับ อืม อืม มุดโอ้โห แต่คำเดียว แล้ว เต็กนะครับ เต็ก เต็กนะครับ เต็กแม่ถอนไอ้ว่าแบบชอบแบบถอนนี่เลย เต็กแล้ว นะครับ จะขึ้นแตนเอาไว้ครับนั่นนะไปดีค่อยคิดแตนได้ นะครับเอ้า ดูครับ ดูครับแล้วยังไงเอ่ยโจมหูซับโอ้โหโถ ยังไกลแล้ว แม่ไปแล้วครับ บะจืม แม่ บักให้จืมนะครับดู ดู ตัวใหญ่ไปไปได้เนี่ย จืมขนาดโอ้นอน นอนละ สวนไม่โดนโอเคเดี๋ยวเราตั้งทุ่นกันใหม่เนาะ อ่ะ มาแล้วครับมา ก็หวังว่ารอบนี้ จะ ได้หันตัวห้องเนาะ มาแล้ว อากาศมีแล้ว อากาศมีแล้วแล้วโอ้ยพอมันซับครับนั่นนะ ยังไงเอ่ย หายเซฟก่อน หายเซฟ บุญ โอ้โห มาโดนเนี่ยนะครับนั่นนะ หายอี้มาโดนเนี่ยนะครับอ่ะ โอเคครับนะนะลุยกันต่อนะครับ มาโดนนะครับคือมันหายสุดดอกแล้วนะครับแต่แปลกใจมากเลยนะครับมาโดนนะครับ แต่วันนี้ไม่ต้องกลัวครับไม่ได้หันหน้าไว้คุยแน่นอนนะครับ เพราะว่าหมายที่เขาหนังนี่ค่อนข้างจะ อ่า ทิ้งหน่อยนะครับเนาะ อ่ะดูอาการทุ่นกันต่อนะครับ มาแล้วยังไง ซับนกๆไก่น้อย มา วันที่มาได้คือมาได้เลยนะครับแต่ถ้าวันที่ได้ก็คือแบบ อย่างที่หันครับดูดู แต่ส่วนใหญ่มันจะ เอาถอนเนาะ เอาเอาเอาอืม เออเดี๋ยวไปแพ็กมวยกันบ่า เอา เอาอย่างไรครับแม่นะ ขยับขยับเข้าแมซี่ โธ่เป็นตัวใหญ่ไปได้ยากนะครับนี่การยังคงต่อเนื่องนะครับ แล้ว มุด ป่า ลูกควิดมาได้เลยนะครับนะนะ โอเคนะครับนะนะซึ่งขึ้นมาครับจะเป็นเกต นะครับ อืม เอาใหม่นะครับนะนะโอ้เริ่มมาโดนไปเหี่ยเนาะ ตั้งได้ซ้ายตัวที่สองขึ้นมานะครับมาดูการทุ่นกันต่อนะครับสวยงามขนาดเลยนะครับ ดูนะครับเสียดายป้อกันแน่ไอ้ไปได้แม่นะครับถ้าได้แม่นี่มันมากเลยนะครับเนาะเราต้องมาลุ้นว่าวันนี้เราจะหันไซส์ใหญ่กันก่อนเนาะนะครับตอนนี้ก็คือสองตัวอยู่นะครับนะนะ คือการวันนี้ครับป่าน้อยนะครับดูหูดูนะครับ ซ้ำอย่างไกลน้อยนะครับนั่นแหละไอ้ว่าต้องคอยมาตั้งทุ่นให้สายตึงตลอดเวลานะครับ ดูครับ มาแล้ว เราจะรอจังหวะมุด ก็นอนแล้วนะครับ ดูครับ ไปเดี๋ยวโอ้โห ไม่ได้คุยสักคำ โหนอน ทุกครับนะนะ โอ้ กินสปิ๋วเปอะจนนอน ย้ำมันใส่เข่งหน่อยนะครับ ไปไปนะครับไปแล้วไปแล้วนี่เสียดายมันมาสุดดอกนะครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเกือบสายละโธ่ ตรงยงกำนะเจ้าทีมไปกระบอกนะครับถ้าว่ายิ่งอยู่ หลายไม้ก็คือจะยิ่งตัวใหญ่นะครับเนาะ ไปครูมาป้ายนะครับนั่นนะเอ๊ะไว้บ่เข้าใจนะครับแล้วแล้วยังไง แค่ใส่ตอนซับขนาดแล้วจม โอ้ยซับครับเงยเงย เงยเงย ไปแล้วครับไปเลย <laughs> มันยอมไปแล้วไปแล้วโอ้ย พูดกัน พยายามจะมาจกอาหารจุดเสี่ยงเลยนะครับ ไปแล้ว มาแน่รอดครับรอบนี้แล้ว มันบาดสุดนะครับนั่นนะ มันกินอารมณ์มันกินระแวงเนาะ นะครับมันไปลากไปสุดดอกนะครับเต่าที่เฮาหันอากาศทุ่นนะครับเนาะ ไป เงย เงยเงย เอาตั้งใหม่นะครับ หวังว่าจะได้หันไซส์ง่ายพ่อ ไป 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 รอบนี้มาแล้วครับ มานะครับรอบนี้มานะครับ มาแล้วนะครับแล้วไซส์ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นแน่ เงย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  รอบนี้มีไซส์ครับนะนะ ดูครับผม เงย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 ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่ สามแล้วนะครับผมดูครับดูครับ นี่แล้ววันนี้ไว้ขอบคุณหมายดีๆจากนาท็อปครับผมแม่ดูครับนี่นี่ อยู่คนละข้างประโคนะครับวันนี้ขอบคุณนาท็อปนะครับโอเคครับ <coughs> หมายนี้ถือว่าสุดยอดนะครับไปลุยกันต่อครับนะครับ ตีบะไก่นะครับตีตั้งหน้าแค่ไปประมาณสัก ห้าเมตรนะครับเนาะ อ่า เชเลย โอเคครับ มาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับว่าจะเป็น ไซส์ใหญ่หรือไซส์น้อยนะครับนะอย่าที่หันทุ่นนะครับ ลงไม้นี้ต่อไปอ่ะก็ค่อนข้างจะสวยงามทุกไม้เลยนะครับ เอา ดูต่อครับนั่นนะครับ ลุยกันต่อขอฟังนะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ตัวนะครับผมถ้าใครมีวิธีเยี่ยมๆกว่านี้นะครับ ในการอ่านเพื่อให้ว่าขาดแล้วก็โดนปลาใหญ่นะครับเนาะ ต่อกันนะครับ อาการมีให้ได้หันตลอดแล้วนะครับนะ ดูครับไอ้ไว้ชอบตัวนี้มันซับอย่างไกลน้อยนะครับแต่ค่อนข้างจะหา ไซส์ใหญ่ยากนะครับดูครับแล้ว แม่นะครับอันนี้ต้องไซส์น้อยแน่นอนแต่ถือว่ากินงามทุ่งไม้เลยนะครับนะนะ ไปโอ้ยซับ ซับขนาด มาหาย โอ้ยหลุดนะนะหืมหลอกล่อน หลุดไปเหี่ยนะครับนะนะ งามขนาดนะครับคือจมนะแบบแต่ละไม้คืออย่างงามเลยนะครับ มันแน่หลุดเลยนะครับอาการวันนี้คือเยี่ยมมากโอเคเวลิปุดไปลุยกันต่อครับค้นหาปลาใหญ่กันนะครับอาการทั่ววันนี้สปิ๋วเปอร์หนึ่งคันตอนนี้ไว้ลดระยะมาใกล้นอนแล้วโอ้โห ดูครับนะคือเสียดายนะครับมันมีอาการแบบเตะบาสุดดอกนะครับบาได้เหมือนปลาแอ่งเก็บน้ำเนาะครับดูครับนะครับจะเป็นอาการซับอีไปซะเยอะซะส่วนใหญ่นะครับ มา มาแล้วโอ้ย แล้วอันก็นี่บัดรอดละ โอ้มันบัดสุดนะครับนะมันบัดดำมันบัดดำมันบัดดำ มันบัดดำ มันบัดดำมันบัดดำมันบัดดำโอ้โหโอ้โหโอ้โหแน่ๆครับ มันบัดดำนะครับ เหมือนมันลุ่มกิน อันนี้ของแฮนี่ของแฮนี่ของแฮเดี๋ยวครับนั่นแหละประมาณนี้เลยนะครับ ไปแล้วดำ โดนครับ โดนครับ โอ้โหโดนครับโดนครับนะนะ โดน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 ดื้อไว้ ดื้อไว้นะครับนะนะดื้อไว้นะครับ โอ้โห มานะครับ มาตัวนี้ใช้ได้ครับนะนะ ว้าว สวยงามครับผม ธรรมดาที่ไหนครับนั่นแหละวันนี้แม่ทำตัวแล้วโอ้โหดูกันครับ กลางเหลืองมาเลยนะครับผม เริ่มเบอร์ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ลุยสู้กันต่อครับผม มาครับนั่นนะครับค่อนข้างจะมีไซส์ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ วันนี้ครับผมว่าเราจะได้หัน ไซส์ใหญ่กว่านี้ก่อนนะครับก็มีนะท็อปมาให้กำลังใจข้างๆนะครับจะลุ้นตลอดมีไซส์มันมีไซส์นะครับเนาะโอเค ไม้นี้นะครับก็จะเสิร์ฟสายให้หน่อย การค่อนข้างจะชัดเลยนะครับแต่จะบัตตันตัวน้อยเนาะแต่ถ้ามีไซส์ขึ้นมาก็จะหายแซบหมดเลยนะครับโอเคลุยกันต่อนะครับวันนี้โอ้วันนี้มันมากครับแล้ว หายแซบ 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 โอ้ย มันหายไปแต่นะครับมันนะมันหายตัวซับตัวนะครับ มันแบบลวดนะครับแต่ถ้าลวดคือจะหั่น หั่นตัวเลยนะครับเนาะครับแต่แม้นะครับวันนี้เข้าดีมากเลยนะครับ มีอาการกินได้หั่นอยู่นะครับไปจืม จืม จืมนะครับนะนะจืม จืมหาย หาย ส่วนแล้วมาโดนนะครับนะครับนั่นนะเท่าส่วนตอนมันซับนกๆนะครับไม่โดนนะครับ อ่าถ้าซับนะครับนั่นนะคือบาโดนแน่นอนนะครับ อันนี้เอาหูแล้วนะครับอ่ะ ลงกันไหมตั้งทุ่นครับ อ่าดูวิธีการตั้งทุ่นของไว้นะครับ ก็คือเขาจะปล่อยให้อาหารตกถึงพื้นแล้วก็ เจือกสองขอเพื่อมันนอนนะครับถ้าป่าเข้าดีๆเนาะ อ่าดูกันต่อครับ ดูครับ จะเอาอาการแรกเลยนี่ซอยละ อาการแรกนี่ซอยละ นะนะการแรกนึงบักใครแพทย์ละ นะครับ ดูทุ่นต่อแล้วอืมโอ้โหอันนี้บัจจ่ายนะครับอันนี้ปลาตามสายดัด ทุ่นวิ่งออกแต่แข้งนี่ปลาตามสายดัดดูอาการทุ่นกันต่อนะครับหลังจากนี้เริ่มจะเป็นอาการของอาการหลอนนะครับ ยังมีขยับให้ได้ดูอยู่แล้ว มาโดนเฮ้ย แหมถ้ามันจมมาแต่นะครับนะนะอย่างที่หันนะครับคือจะไม่โดนเลยนะครับนี่ว่าจะเอากดเลยนะครับเนาะ ซับ นะนะครับซับ ซับนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะเริ่มคิวเริ่มรุดแล้วนะครับ ต้องมาคัดไซส์แล้วตอนนี้นะครับ เริ่มห่างไปพ่องแล้วนะครับตอนนี้ หายไปแล้ว อืมเลย อืม บัดโดนแล้วนะครับแม่นะ เริ่มจมเริ่มบักขาดแล้วนะครับแม่นะหายเซฟบัได้ทรายนะครับก็ฟังนะนะคอมเมนต์ตัวนะครับสำหรับใครที่มีทริคดีๆนะครับสำหรับการตกสปิ๋วเปอะนะครับเพื่อให้อาการอ่านอย่างนี้แล้วโดนหรือว่าอ่านอย่างนี้แล้วโดนนะครับอย่าได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันตัวเนาะตอนนี้ก็เริ่มเงียบมาพ่องแล้วนะครับนั่นนะ เอา แล้วแล้วแล้วแหมมันอย่างเอี้ยนะครับนั่นนะ ไอ้ว่าเลยแบบแก้ใส่นะครับ มันเอาไปยุดกลางตางนะครับเนาะยุ้มสามสิบเก้าแล้วนะครับ มา ไปแน่ ไปแน่ ปลาปลอมก็แบบจิ้นหมูแปงก็แบบ ไป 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 โอ้ว่ามาถอนอยู่นะครับนะนะ เอาไปพยายามตั้งหลอกตัวก้นมันแล้วนะครับ เอ้า นะครับจี้ถอนตลอดนะครับนะ นะครับ นี่ครับ นะครับ จะจี้ถอนตลอดเลยนะครับเราก็ต้องคอยตั้ง ตัวก้นมันเนาะ อารมณ์เหมือนจะ บากินจมเอ้าจม ไม่โดน มาลุยกันต่อครับแน่เริ่มมาโดนแล้วนะครับแน่ๆที่นาตาข้ามก็บอกว่าปลาช็อกเกอร์เข้ามามาค่อยไว้นี่ก็วันนี้คงจะได้ดูอาการทุ่มเต็มอิ่มนะครับอ่า เอา โอ้ เอาเอา มาให้เซฟเนาะ บาสุดดอกนะครับนะนะเริ่มมามีลูกใจหินนะครับเริ่มแรงมาเริ่มมามีลูกใจหินนะครับเนาะ ตอนนี้จอมไม่ได้สักพักแล้วนะครับนะครับตอนนี้อาการก็คือเริ่มเงียบ มีอาการเงียบเมื่อหันแล้วนะครับก็จะเป็นอาการแค่ หลอนๆนะครับเนาะ ไม่ได้สุดดอกนะครับ ก็ยังรอไซส์ใหญ่เข้าอยู่นะครับแต่ถ้ายังไซส์ใหญ่มาเข้าอาหารหมดเขาก็จะเก็บครัวกัน เงียบไปซะแล้วนะครับเงียบไปซะแล้วครับนานาครับก็เงียบตอนนี้ <laughs> โอเคนะครับนานาครับแน่ ตอนนี้เริ่ม เข้าช่วงเย็นนะครับก็เริ่ม เงียบกันพอสมควรนะครับคือป่าค่อนข้างจะ เงียบไปแล้วนะครับ ลุยกันต่อสักพักครับผม ก็ช่วงนี้ยอดดูช่องพาเยอร์ก็จะตกหน่อยนะครับก็ฝากนะนะเป็นกำลังใจให้ตัวนะครับจากดูหลักหมื่นช่วงนี้กลับมาดูหลักพันแล้วนะครับก็ฝากนะนะเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆในตัวเนอร์นะครับ ยิ่งเย็นมายิ่งเงียบเลยนะครับตอนนี้นั่งมานานมากแล้วนะครับถ้ายังมาเข้าเขาก็จะเก็บครัว เก็บของกันที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ไว้ขอบคุณสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นคลิปครับมาจนถึงท้ายคลิปกันตัวขอบคุณนะนะทุกท่านที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องพาเยอร์ช่องน้อยๆช่องนี้ช่องนี้ยอดคนดูลดมันเป็นเรื่องธรรมดาครับมีขึ้นต้องมีลงมีลงต้องมีขึ้นเหมือนการที่ป้อเอเวอร์เคยสอนเสมอว่าความดังคงที่ความดีสิคงทนทำไปนะครับทำในวันที่เรายังหายใจอยู่ได้ป๋าบ่ได้ป๋ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญที่ว่าเขาได้ออกมาเนี่ยหรือยังเขาได้ออกมาทำแล้วหรือยังหรือว่าเขาได้ตอบหัวใจเขาแล้วหรือยังช่วงนี้ไว้ต้องขออภัยครับอาจจะได้มาคนเดียวห้องมาสองคนห้องมากับคุณป้อห้องหรือว่าอาจไปครบทีมห้องต้องขอโทษสำหรับแม่นาที่อยากดูไปครบครบตัวหากไม่ว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันตัวครับแล้ววันนี้ไอ้ไว้โอ้โหกกตึงก้มมนุษย์ตุงสีครับอาจจะไม่ได้ห้องเพลงฮือเสียงแหบลากันไปก่อนครับขออนุญาตปิกบ้านก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ